และผมในวันนี้พี่ก็จะมาแชร์เทคนิคดันแต้มกิจกรรมยังไงให้ได้แต้มสูงๆนั่นเองรอบนี้เป็น V2 นะครับ เพราะว่ามันมีการอัปเดตเข้ามาเล็กน้อยนะผม แต่ว่ามันสามารถทำให้แต้มของเราเนี่ยดันได้แบบโคตรเยอะนะครับผม บอกได้เลยว่าเป็นอัปเดตเล็กๆที่ผู้เล่นเนี่ยชอบมากเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest Battlegrounds มาพร้อมกับ Game Pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ID Roblox map Grow a Garden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ID ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้าน บริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น หลังจากที่อัปเดตมานะผม NPC ตัวนี้สามารถใส่ผลไม้ได้หมดกระเป๋าแล้วนั่นเอง เป็นอะไรที่สุดยอดจริง ๆ นะผม ไม่ต้องมือหงิกแล้วนั่นเองนะ <laughs> โอ้โหอย่างชอบเลยว่ะเนี่ย อันนี้คือเป็น key สำคัญที่ทำให้เราประหยัดเวลามากเลยนะผม มา ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกอ่ะเราก็ต้องเก็บผลไม้ให้เข้าเต็มกระเป๋าให้หมดก่อนนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับผม เก็บให้เต็มกระเป๋าเลย หลังจากที่เต็มกระเป๋าแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวเด็กเนี่ย ID สำรองของเราเนี่ยเก็บผลไม้ให้เต็มกระเป๋าเหมือนกันฮะ พอหลังจากที่เราเก็บครบแล้วใช่ไหม เราก็มารอใส่ได้เลย บอกได้เลยว่ารอบนี้พี่จัดเต็มแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเราใส่ทีเดียวได้แล้วไง เราไม่ต้องเสียเวลาไปใส่ทีละลูกแล้ว รอบก่อนนี่บอกเลยว่าเจ็บลิ้นน่ะ ใส่จนเจ็บลิ้นน่ะเนาะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม พี่แนะนำว่าเราควรปลูกพืชฤดูร้อนให้เยอะที่สุดนะครับผม ผลไม้อันไหนที่ขายเรากดมาเลย แล้วก็เอามาปลูกให้หมดนะครับผม ไม่ต้องไปห่วงผลนะ เพราะว่าเรามีเกียร์ที่สามารถเคลมกลับมาเป็นเมล็ดพันธุ์ได้แล้วนั่นเอง แนะนำว่าอัปเดตนี้มีอะไรปลูกปลูกให้หมดนะครับผม ปลูกให้หมด ปลูกให้ยับนั่นเอง มันจะทำให้เราทำแต้มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว เอาตัวเด็กมายืนรอเลยนะผม ถือผลไม้อย่างละ1อัน พอกิจกรรมเริ่มก็ใส่ไปเลยอย่างละ1อันก่อนนะครับ มา โอเค มาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตใส่ไปก่อน1อันนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตัวเด็ก เห็นไหม ใส่คนละ1อันไปก่อนนะครับผม หลังจากนั้นค่อยเทลงไปทั้งหมดเลย ใส่ไปใส่ไป มีกี่ตัวก็ใส่ก่อนนะครับผม โอเค ใส่ครบแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็เทหมดเลย ปึ้ง เป็นไง ได้มาแล้ว 4,000 แต้มแล้วตอนนี้ 4,000 แต้มเป็นระดับ rare นะครับผม ใส่เข้าไปอีก 5,000 แต้ม Legendary มาแล้ว Legendary มาแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ไปเก็บมาเพิ่มนะครับผม นี่ Harvest ซัดไปเลยครับ ซัดไปเลยครับ อย่าไปหยอง นี่ นี่ โอเค มาทีนี้หลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ปักสปริงเกอร์ได้เลย อันนี้คือแล้วแต่ใครจะปักหรือไม่ปักนะแต่ว่าของพี่อ่ะเพิ่มแบบโอกาสทำให้มันเกิดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปหย่อนใส่เลยนะผมนี่เทให้หมดมาดูว่าได้เท่าไหร่ปึ้งอู้ 7,600 ตอนนี้ได้ 7,600 แล้วครับผมเดี๋ยวพี่เอาตัวเด็กไปใส่ให้หมดเลยนะครับผมนี่อันนี้เก็บมารอบ2นะครับผมสำหรับตัวเด็ก ตอนนี้ 8,500 ระดับ mythic นะครับผมใส่เข้าไปเลยครับผม 9,000 โอเคได้อยู่มาอีกตัวครับจังหวะนี้ยังไงใส่เข้าไปอุย 9,500 ว่ะยังน้อยอยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่เอามาใส่อีกโอเครอบนี้พี่รู้สึกว่าเราน่าจะมาเก็บต่อได้แล้วนะ เพราะว่าเราปักสปริงเกอร์ไปเยอะอุ้ยอุ้ย โอ้ได้ผลไม้ ได้เมล็ดพันธุ์ sugar apple ว่ะเชี่ยโอ้โหดวงดีจัดน้อง เฮ้ยทำไมมันเกิดช้าจังวะอุ้ยอะไรวะเนี่ย มันเกิดช้ามากเลยอ่ะโอ้โหไม่เป็นไรนะจังหวะนี้เดี๋ยวพี่พยายามเก็บ ไอ้ที่มันเกิดมาให้หมดแล้วก็จะเอาไปใส่เป็นรอบสุดท้ายนะครับผมโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เก็บให้หมดเลยนะผมเกิดช้ามากเลยโดยเฉพาะไอ้ต้นที่มันแพงๆเนี่ย มารอบนี้ได้เท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับผมสุดหล่อปึ้ง 9,600 โอ้ได้มา100 เดียวเองว่ะ โอเค พี่รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า รอบนี้น่าจะได้ประมาณเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวรอบหน้าใส่อีกนะผมปาบเขาให้ยัดเข้าไปเลย 9,700 นะผม <laughs> ได้ 9,700 เองนะตอนนี้มาดูว่าเราจะได้อะไรนะผมสำหรับ 9,700 แต้มนี้นั่นเองระดับ mythical นะเหลือ 25 วิ มาเลยครับผมตอนนี้ 3 2 1 โป้ง honey basic sprinkler shackle นะครับผมรีคอ summer seed pack green apple อู้ summer seed pack 2อัน ไหนอีกอู้บัตรกีวี ได้ในเอกกับบัตรกีวีมานะผม honey sprinkler โอเคโอเค พี่ว่าพี่รู้สึกว่ารอบนี้ของดีนะเพราะว่าเราได้สัตว์เลี้ยงมานะผมแล้วก็ night egg มาด้วยนะผม เพื่อนหรือว่าไอดีไก่ของเราเนี่ยก็จะได้เหมือนแบบเดียวกับเราเลยนะครับผมนี่เป็นไง night egg seed pack ขออนุญาตเปิด seed pack หน่อยสิ เพีย เพียอีกแล้ว หอยแครอทเพีย โอ้โหกูนี่เพียเลยครับผมโอเค รอบนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวพี่จะมาทำอีกรอบนึงนะผมอีกรอบนึงเนี่ยพี่จะใช้สูตรมะเขือเทศบวกกับมดนั่นเองนะเพราะว่าพี่เห็นคลิปใน TikTok มานะผมโอ้โหแบบว่าอย่างตึงหนึ่งก้านมะยมเลยนะครับผม
2,000 years later.
มารอบนี้พี่ก็ไปปลูกมะเขือเทศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มะเขือเทศกูบอกเลยว่าที่แรกอะไม่ได้เก็บไว้นะผมต้นมะเขือเทศอะสับทิ้งหมดนะตอนนี้คือบอกเลยว่าต้องการมากนะมารอบแรกเนี่ยพี่จะใส่สัตว์เลี้ยงเป็น bee pack ก่อนนะครับผมหลังจากที่เราใส่เป็น bee pack เก็บจนเต็มแล้วใช่ไหมให้เราเอาไปใส่ตะกร้าให้หมดเลยนะผมโดยครั้งที่2เนี่ยให้เรากลับมาเก็บผลไม้ที่สวนโดยที่เราเก็บ bee pack ก่อนแล้วก็วางเจ้าตัวมดดำเนี่ยให้หมดทุกตัวเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะผมเจ้ามดดำโอเค ตอนนี้อีเวนต์ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับผมพี่ก็เอาตัวเด็กมายืนรอเลยเหมือนเดิมนะผมเอาตัวเด็กใส่ไปอย่างละ1ผลก่อนนะครับผมใส่ไปหมดทุกตัวแล้วเราก็ยัดเต็มที่เลยทีนี้ตัวหลักจะใส่ก่อนใส่ไปจังหวะนี้ใส่ไป1อัน1อันนะครับผมนี่เห็นไหมแต้มก็จะได้ครบทุกคนนะครับผมหลังจากที่ได้แต้มครบทุกคนแล้วเราก็เทให้หมดตักเลยนะครับผมใส่เข้าไปให้หมดอย่าให้เหลือนะ ดัมมาไปเลยนั่นแหละปึ้ง 2,700เอาตัวเด็กหน่อยทีนี้ 3,100 นะครับผม มาดูตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ 4,500 นะครับผม ไม่ได้น้อยกว่าตัวเด็ก ไหนใส่ไปอีกดิ 5,500 โอเค ตอนนี้เราได้มา 5,500 นะผมพี่ก็จะไปเก็บตัวหลักนะทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะผมเก็บให้หมดเลยตอนนี้คือพี่เอา B Pack ออกก่อนนะครับผม3ตัวแล้วพี่ก็จะวางเป็นมดดำ3ตัวนะเพราะว่าพี่มีเท่านี้นะ ทางที่ดีก็คือใส่ให้ครบ8ตัวเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะผมมดดำเพราะว่ามันจะช่วยมากอันนี้คือรอบ2นะโอเคเก็บไปเก็บไปครับผม โอเคตอนนี้ก็เก็บมาค่อนข้างเยอะแล้วนะผมเดี๋ยวพี่เอาไปลองใส่ให้ดูนะว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ปึ้งเทให้หมด เท่าไหร่ครับ 7,300 มาขอต่อเลยลูกกันนะครับผมยังไม่หมดนะตอนนี้ของพี่มันเยอะนะครับผมมีเท่าไหร่ปักให้หมดเลยนะผมสำหรับผลไม้นะ นี่ผลไม้ฤดูร้อนปลูกให้หมดเลยอีเวนต์นี้ต้องปลูกผลไม้ให้เยอะเอ้า โอ้ได้ผลมาด้วยว่ะได้เมล็ดมานะผมตัวนี้ อ๋ออย่างดีเลยโอเคเก็บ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 ตอนนี้ น้ำเต้าโอ้เจ้ามดทำงานแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว้า เอาว่ะเอาว่ะ พี่รู้สึกว่าต้น tomato ของพี่มันยังน้อยอยู่เว้ย ทางที่ดีน่าจะใส่สปริงเกอร์เร่งการเจริญเติบโตสักหน่อย อ่ะทีนี้เราขอเก็บไปเลยด้วยกัน มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่สำหรับรอบนี้นะผม จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามีมดเยอะๆอ่ะมันจะดีมากเลยนะครับผมตอนนี้คือพี่มีแค่3ตัวนะก็ลองใส่ดูนะครับผม มันจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะรอบนี้ ได้เมล็ดพันธุ์มาด้วยว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> โอ้อย่างดีอ่ะดูดิดูดิอ่ะโอเค ทีนี้เรามาลองใส่ดูว่าจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม 7,300 8,100 โอเคโอเค ได้มาเยอะอยู่นะผมเดี๋ยวพี่เอาตัวเด็กไปใส่บ้างนะครับตอนนี้ อุ้ยได้มา1,000อุ้ย mythical แล้วครับจังหวะนี้เพิ่มเข้าไปอีก 9,400 เดี๋ยวตัวหลักขอไปดูหน่อยสิโอ้โหมาแล้วเห็นไหมสปริงเกอร์ทำงานนะผมโอ้โหใหญ่เบิ้มใหญ่เบิ้มแต่ว่าความใหญ่มันไม่เกี่ยวนะผมสิ่งที่จะเพิ่ม แต้มของเราได้ดีที่สุดก็คือ ผลไม้นะผมถ้าเรามีผลไม้เยอะยิ่งได้แต้มเยอะนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสถานะนะ มันจะมีอยู่ 2 สถานะที่สามารถเพิ่มแต้มให้กับเราได้นะผม นั่นก็คือสถานะ Gold แล้วก็ Rainbow นั่นเอง สถานะ Gold เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2 แต้มนะผม ส่วนสถานะ Rainbow จะเพิ่มเข้ามา 3 แต้มนั่นเอง โอเค เราใส่ให้หมดเลยนะตอนนี้ปราบเขาให้ 9,400โอ้ขึ้นมา10,000แล้วเห็นเปล่าโอเคโอเค ได้อยู่ใส่ตัวเด็กเข้าไปหน่อยแล้วกันว่าจะได้เท่าไหร่ 11,000นะครับผม ตอนนี้ได้ 11,000แล้ว ใส่ให้ครบทุกตัวครับผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด 11,800 ตอนนี้นะครับผมนี่มาใส่ให้หมดใส่ให้หมด 11,000 12,000 มา ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 3 2 1 มาดูว่าได้อะไรบ้าง Water Can นะครับผม honey Summer Seed Pack Fun Crash Night Egg Blood Moon เอาอันนี้เป็นกล่อง Blood Moon นะครับผม เอา ได้แค่นี้เหรอ What the hell โอ้ ได้ไข่กับ seed pack มานะผม แต่ว่า seed pack ได้ 3 เองนะครับผมรอบนี้ พี่รู้สึกว่ารอบนี้เกลือว่ะ แต่แต้มมันเยอะนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแต้มตั้ง 12,000โอเคผมก็มีประมาณเท่านี้สำหรับวิธีการดันแต้มให้สูงนะผมโดยใช้ tomato แล้วก็มดนั่นเองนะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า ใครที่ได้อะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของอ้าย